สวัสดีครับวันนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่ ตำบลโยธกานะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกับโครงการจิตอาสาช่วยซ่อมแซมบ้านพักผู้สูงอายุ นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะไปหาคุณป้าบางออนเก่งแจ้นะครับท่านอยู่ที่บ้านเลขที่ 26/2 หมู่ที่ 7 ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะร่วมงานกับเจ้าที่ทางอบต.นะครับกับโครงการ วิ่งไม่ทอดทิ้งกันนะครับในปี 67 นะครับเราก็จะไปชมกิจกรรมในวันนี้ด้วยกันขออนุญาตเชิญครับ
จิตอาสาก็มีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
นะครับก็สังเกตว่าบ้านคุณป้าบางออนนะครับก็นอกจากจิตอาสาแล้วนะครับก็จะมีพี่ช่างอันนี้ก็จะเป็นเครือญาตินะครับแล้วก็เพื่อนบ้านต่างๆนะครับมาคอย ช่วยเหลือในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ ถือว่าคุณป้าบางออนเนี่ยเป็นที่รักของเพื่อนบ้านนะครับก็มาดูกิจกรรมกันต่อไปได้เลยครับ
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้ อาสาก็มีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่
คุณพี่สวัสดีครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลสอบถามกับคุณพี่ก่อนนี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพรครับ
ชื่อพร ในการทำบ้านของคุณพี่ บางออนนี่มีความยากหรือว่าตรงไหนที่เป็นปัญหา
ก็ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ เอาเดิมทีป้าบ้านป้าเนี่ยนะครับมีความเป็นยังไงแล้วก็มาต่อเติมในส่วนไหนได้บ้างครับ
มันก็มันเป็นเสาแบบนี้เสาไม้เสาอะไร
อ๋อเป็นเสาไม้นะครับ
เสาไม้ พังหมด
อ๋อดูแล้วไม่แข็งแรง
อ่า
ไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับ
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาปูนนะครับแล้วก็ ก่อปูนขึ้นมาใหม่แล้วก็แบ่งห้องเป็นสัดเป็นส่วนเพื่อความเรียบร้อยนะครับ
อืม
อ๋อแล้วคุณพี่ทางด้านนี้เป็นใครครับ
เป็นคนมาช่วยชาวบ้านมาช่วยกันทั้งนั้นน่ะ
อ๋อนะครับก็
มีชาวบ้านมาช่วยมีผมเป็นช่างคนเดียวที่เหลือเขามาช่วยกัน
อ๋อนะครับก็คือมีคุณพี่นะครับที่เป็นช่างแล้วก็เครือญาติแล้วก็ชาวบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ
ชาวบ้านเขามาช่วยกัน
คุณพี่บางท่านที่เป็นสุภาพสตรีนะครับก็มาช่วยทำกับข้าวเพราะว่ามาช่วยกัน
ช่วย
มีอะไรก็มาช่วยกันนะครับถือว่า
อันนี้เป็นผู้ช่วยเอามาช่วยกัน
อ๋อเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับอ๋อคุณพี่คนนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ยที่ยิงน็อตอยู่นะครับ อ๋อสุดยอดเลย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7นะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไพรัตชื่อเล่นแจ๋
คุณพี่อะไรนะครับ
ชื่อจริงชื่อไพรัตชื่อเล่นชื่อแจ๋
อ๋อคุณพี่ไพรัตน์หรือชื่อเล่นชื่อว่าชื่อแจ๋เป็นผู้ช่วยนะครับยิงน็อตเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับ ครับใครมีความสามารถด้านไหนก็มาช่วยกันนะครับคุณพี่ผู้หญิงก็มาร่วมทำกับข้าวนะครับเพื่อเป็นการดูแลของทีมงานนั่นเองสุดยอด
ผู้หญิงคนนั้นเมียผู้ช่วยเป็นช่าง
อ๋อแฟนของผู้ช่วยก็เป็นช่างด้วยโอ้โหบ้านนี้ สุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศของพี่น้องแบบชาวไทยนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็มีหัวหน้าช่างใหญ่นะครับแล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและแฟนของผู้ช่วยก็เป็นช่างอีกนะครับแล้วก็ทีมงานแม่ครัวนะครับแล้วก็ ทีมงานของจิตอาสาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเป็นการดูแลของผู้สูงอายุนะครับแล้วเราก็ถือว่าโชคดีนะครับก็มี โครงการดีๆก็คือโครงการวิ่งไม่ทอดทิ้งกันนะครับแล้วก็ผ่านเจ้าที่พชอ.ก็คือเจ้าหน้าที่ พัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับอำเภอนะครับก็คืออำเภอนี้ก็คืออำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่เองนะครับก็เลยได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศกันนะครับ
อันนี้ไม่ถึงจั่วใช่ไหม อ๋อคนนู้นเลยเหรอ
จากที่เราได้ลงพื้นที่ ทำให้ทราบถึงความเป็นอยู่และที่อยู่อันทรุดโทรมไม่เหมาะแก่การพักอยู่อาศัย เราจึงได้ลงพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือ โดยมีองค์กรท้องถิ่น และพี่น้องชาวบ้าน ช่วยกันซ่อมแซมบ้าน แล้วเราก็ได้เห็นบรรยากาศ การร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกัน สร้างบ้านให้แล้วเสร็จ เป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับป้าเจ้าของบ้านกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้าบางออนนะครับก็อยากให้คุณป้าเนี่ยได้เล่าถึงปัญหานะครับก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ทหารแล้วก็จิตอาสาแล้วก็ผู้นำชุมชนเข้าช่วยเหลือเนี่ยอยากให้คุณป้าเนี่ยเล่าปัญหาให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยนะครับอย่างเงี้ยครับ
เป็นสังกะสีเก่าๆแล้วก็
อ๋อ
ไม้ยูคาข้างฝาก็สังกะสี
ครับ
แล้วก็ปลวกมันกินจะพอลมมาทีมันก็จะพังอ่ะ
อืมครับ
จ้ะ
อ๋อแล้วทีนี้ คุณป้าเนี่ยได้อยู่ยังไงกับที่บ้านนี่ครับมีอยู่กับใครบ้างครับ
อยู่หลาน3 คนแล้วก็ลูก คนหนึ่ง
อ๋อแล้วแฟนของคุณป้าครับ
ตายแล้วค่ะ
อ๋อเสียแล้วนะครับอืม นะครับแล้วทีนี้ อยากจะทราบว่าเนี่ยนะครับ ก่อน ทีเนี่ยเดิมที บ้านที่เคยอยู่ แล้วก็ มีการทรุดโทรมนะครับแล้วตอนนี้ก็มี ส่วนต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะเขามาช่วยเหลือ
ครับ
ถ้าไม่ช่วยก็แย่
แล้วทีนี้ผมเห็น มีคนหลายคนเข้ามาช่วยเหลือคุณป้าเลยมีใครบ้างครับอยากให้คุณป้าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ก็มีพวกชาวบ้านข้างๆบ้านน่ะลูกๆหลานๆมาช่วยกันจ้ะ
อืมครับ แสดงว่าคุณป้านี่มีคนที่รักเยอะใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอกเขาถ้าบอกเขาก็มากันอีกนั่น
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ไม่ได้บอกเขา อันนี้ก็ไม่ได้บอกเขามาช่วยกันเองนะ
โอ้ดีเลยครับ
ไม่ได้บอกเขามาช่วยกัน
แสดงว่าคุณป้านี่เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ บริเวณที่ชุมชนนี่รักคุณป้ามากเลยนะครับ
ไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
ครับ <laughs> แล้ว อยากจะให้คุณป้าเนี่ยนะครับได้กล่าวขอบคุณคนที่มาช่วยเหลือขออนุญาตเชิญได้เลยนะครับ
พวกลูกๆหลานพวกไอ้ก๊อตคุณพวกทหารจิตอาสาด้วย
ครับ
มาช่วยถ้าไม่ได้พวกเขาฉันก็ ทำไม่ได้
อืมครับ แล้วสุดท้ายแล้วนะครับก็ที่สุดเลยก็คือองค์เหนือหัวของเรานะครับที่เข้ามาช่วยเหลือ
จ้า ใช่
กับโครงการจิตอาสาของเรานะครับ
จ้าถ้าไม่ได้หลวงก็ ไอ้นี่นะ
ครับ
พูดไม่ถูกเลย
<laughs> โอ้ดีมากเลยครับ นะครับก็ ก่อนจากไปนะครับก็ ขอฝากไปนะครับสำหรับ การช่วยเหลือต่างๆนะครับกับโครงการจิตอาสานะครับถ้าเกิดคุณป้าเห็น
จ้า
อะไรที่อยากให้ช่วยเหลือแจ้งมาที่จิตอาสาได้เลยนะครับผมยินดีเป็นอย่างมากครับสำหรับวันนี้
จ้า จ้า
ผมกับคุณป้าบังออนนะครับต้องขออนุญาตลาผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ